สวัสดีครับ ผมต้านะครับ จาก bkkstrider นะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบจักรยาน Strider ให้ดูนะครับ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เปิดกล่องกันเลยครับ มีตะเกียบกับล้อนะครับ มี body ครับ มาพร้อมกับเบาะนั่งครับ แล้วก็มีแฮนด์นะครับ มีถุงคู่มือครับ ก็จะมีอะไหล่ครับเดี๋ยวแกะออกมาครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ประกอบไปด้วยแหวนครับ แหวนใหญ่และแหวนเล็กครับ แหวนใหญ่แหวนเล็กครับ แล้วก็ตัวล็อกครับ แล้วก็หกเหลี่ยมครับ ไว้ใช้กับตัวล็อกนะครับ ขั้นแรกเริ่มเลยนะครับ เราก็ใช้แหวนใหญ่ครับ นี่ครับแหวนใหญ่ครับ คว่ำลงอย่างนี้นะครับ คว่ำลง มาใส่ที่ตะเกียบก่อนเลยครับ ลองเข้าไป แล้วก็เอาตัว body มาประกอบตะเกียบครับง่ายๆครับ ใส่เข้าไปแล้วหมุนเล็กน้อยครับเพื่อให้มันเข้าล็อกครับ เรียบร้อย ตอนนี้แล้วก็เอาแหวนเล็กครับ มาลองไว้อีกทีนึงครับ ใส่เลยครับ ด้านไหนก็ได้ครับเหมือนกัน แล้วก็ใช้ตัวล็อกมาใส่ครับ ใส่ให้ลงล็อกปุ๊บเรียบร้อย ต่อมาก็ เอาแฮนด์ประกอบเข้าไปครับ แล้วก็ดูว่าแฮนด์กับล้อมันตรงป่ะครับถ้าตรงก็โอเคครับล็อกไว้เลยครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับเอ้ยอย่าลืมเอานี้ออกนะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้ติดมากับกล่องเพราะว่าเขาป้องกันน็อตไปเจาะกล่องเป็นรูครับ เสร็จแล้วครับ
พัฒนาการที่เกิดจากการทรงตัวด้วยสองขาจะเป็นพื้นฐานความมั่นใจในชีวิตของลูกคุณ